เว้นไว้เพื่อนมั่งเลยเลย ลงน้อยกลางลำกลางไอ้กินรบคอ มึงกว้างเขาให้รอดก่อนใจจ้อง ไม่ใช่ผมไม่ได้หมายความอย่างนั้นพี่ทอง ผมอยากจะฝากลูกของผมไว้กับศรีไพรด้วย และผมจะตั้งชื่อของเขาให้มันตราตรึงในใจผมตลอดเวลาว่าชื่อด้วน ให้ชื่อว่านายด้วน ด้วนจะอยู่เป็นสักขีพยานว่า ถ้าเมื่อไรที่ผมฆ่าเสือดำเสือดาวไม่ได้จับเสือดำเสือดาวไม่ได้ลูกชายของผมจะต้องชื่อด้วนเท่านั้น ฮะ นี่หมายความว่าพี่ขุนศึกจะฝากด้วนลูกชายของพี่ไว้ให้ศรีไพรเป็นคนเลี้ยงใช่ พี่ไม่มีใครแล้ว พี่จะต้องทำหน้าที่รับราชการแล้วก็สืบหาเสือดำเสือดาว ฝากด้วนไว้ให้ดูแลกับศรีไพรด้วยจะได้ไหมเรื่องเงินทองต่างๆพี่เป็นธุระให้หมดทุกเรื่อง ก็คงจะไม่ยากเกินกำลังค่ะพี่ขุนศึก พี่ทองครับเก็บศพศรีนวลไปบำเพ็ญกุศลศพไว้ก่อนเก็บศพพ่อเอาไว้ก่อนแล้วเราจะเก็บไว้จนกว่าจะจับฆ่าเสือดำเสือดาวได้แล้วจึงจะเผาศพพ่อกับศพศรีนวลเอาไว้เป็นสักขีพยานครับได้ได้ได้อ่ะน้องสีมานี่น้องสีนวล อ่ะดูแกมันนัก ไอ้มี่มึงจ่วยเยอะเดี๋ยวที่ไอ้มี่จ่วยเยอะเดี๋ยวกูเยอะไม่รอดเออได้จ้องเอาเอากูยกแล้วหนึ่งสองสามไอ้จ้องเอาอืบอ่า อ่าหันตายมี่ไม่จ่วยเยอะไม่ใจเบกรถกูตายโอ้งไป แต่ไม่รู้กูจะยกเบอร์ได้ <laughs> โบไงจ้องงั้นอ่าตาพลมาตักนี้เก็บใส่ลงก่อน อ่าหมายความว่านำพระมาทวดอภิธรรมทั้งสองสามคืนแล้วก็เก็บซับไว้ อะไรจนกว่าหมายความว่าจะจับเสือดำเสืออะไรอ่าเรียบร้อยครับน้องกุศึก ดีมากครับพี่ทอง วันนี้บ้านหลังนี้ขอฝากให้ศรีไพรช่วยดูแลฝากพี่โคมพี่ชามช่วยดูแลด้วยเออครับไม่พื้นแล้วน้องเราตั้งจ้องคนก็ยินดีที่จะช่วยเพราะว่ามันตึงกันนี้ไม่ได้ทำพื้นเร็วเออคนเรามันต้องช่วยกันเล่นในยามทุกข์ยาก ค่ะ พี่ขุนศึกไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องด้วน เดี๋ยวด้วนศรีไพรจะดูแลเป็นอย่างดีให้เขาไม่มีคำว่าขาด คนเป็นแม่ ศรีไพรจะดูแลบ่มฟักเขาให้เป็นคนดีในภายภาคหน้าขอบคุณศรีไพรมาก พี่ขุนศึกคนนี้ไม่มีอะไรมากที่จะให้ศรีไพรนอกจากการดูแลเรื่องเงินเงินทองทองและก็ภาระต่างๆและก็มากไปกว่านั้นก็คือคำขอบคุณขอบใจจริงๆจะให้พี่กราบศรีไพรก็ได้ไม่เป็นไรค่ะพี่ขุนศึกขา ก็ถือซะว่าศรีไพรก็รักพี่ศรีนวลพี่ศรีนวลตายไปหน้าที่ของลูกพี่ศรีนวลก็จะต้องเป็นหน้าที่ของศรีไพรอยู่แล้วดีมากศรีไพรพี่ขอบคุณเธอมากพี่ทองพี่หมีครับ ข้าวปลาอาหารไม่ต้องกินแล้วรีบเดินทางตามข้าไอ้เสือดำเสือดาวตามผมมา จัดร้อย ไอ้เสือดำเสือดาว ตามผมมาทางนี้คนจะไปวันนี้แล้วก็อยากคิวสักทีน้องซี่ไปไปเถอะค่ะเอา ไม่ได้จีบกูกันนี่ <laughs> ควักบานกันละน้อง ไอ้คมตะไบจามโตต้องคนอย่าเดินลักกินไงไก่ควักกูนั่นไก่จนกู มาทางนี้สิครับพี่โคมพี่ชามมาช่วยกันดูแลด้วน ไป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  โง่แล้วหลังจากตีหนึ่งศพ ยายายาสลบไป หลังจากตีหนึ่งศพสลบไปประเดี๋ยวใจคุณศึกฝืนตื่นขึ้นมา น่าเสียใจใครมาฆ่าพี่น้องอานานาดน้ำตาปลาดลงไหลปลาย บาวาบแก้มซ้ายแก้มขวา นึกเสียใจน่าสมเพชพี่น้องอาเวทนา ฮนิจานวลปีสีกบล หาคุณศึกสิงโซกา ยายายาหน้ามองสาว แก้วขา นาคุณศึกสิงโซกาบัดนี้นามองสาวโอใหญ่สาวพอก็ตาย บ่าวบ่าวเอ้ยราเยดปน นั่งนิ่งศพสงบศพนิรมน น้ำตาล้นอนิจจามีละเลย จะตามใครผู้ใดในปาราแล้วใครมาฆ่าให้สิ้นใจ แลตาพี่น้องนาโปไม่รู้เลย จะตามใครผู้ใดได้นะพี่น้องนาไม่รู้เลย นิจใจนวลพี่มาสิ้นลง หยุดเสียใจบัดนาบัดนี้มาสืบข่าว แต่เรื่องราวไม่มีคนนึกแล้วจีหัวใจ แสนสงสารขุดศึกสิ่งพี่น้องบัดนี้ในครานี้ ทุกตาวีเมียทุกคา แลตายายายาอุราไว้ ยิ่งกลุ่มใจนักหน้าพี่น้องเออที่ข้าไม่จะกล่าวไปถึงเสื้อสาวเอ้ยที่ดาวดง จะกล่าวไปถึงเสือสาว แม่ป้าพ่อลุงเอ้ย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 ที่ดาวดง ท่านที่เคารพครับ ใกล้ๆกับเทือกเขารัตนาวดีสถานถิ่นที่ตรงนี้เขาเรียกกันว่า ซุ้มโจรของเสือดำเสือดาว นั่นท่านก็คงจะนึกกันออกใช่ไหมครับ ว่าผู้ชายที่ยืนใส่หมวกเปเล่ใบดำพวกนี้เขาคือใคร นั่นสิครับหัวหน้าซุ้มโจรก็คือเสือดำและมีน้องสาวสุดสวยชื่อว่าเสือดาว ท่านที่เคารพครับ วันนี้เสือดำมีความสุขผิดปกติ และได้เรียกเสือดาวตลอดถึงเสือนุ้ยเสือเนยเสือเท่ง ก็จะพูดคุยกันได้ยังไงนิยายของเรามันยาวผมพยายามรีบสาวให้มันสั้นรีบติดตามต่อสิครับท่านที่เคารพ โอ้เสือดำเสือดาว ท่านน้องเอ้ยเราเป็นชาวพม่า เงย โง่เสือดำเสือดาวเราเป็นชาวพม่าสองหัวหน้าผู้สามารถ บ่าวบ่าวเอ้ยชาติโลดปน มีอำนาจยิ่งใหญ่พี่น้องเอ้ยในหมู่โจร เคยโชกโชนเชี่ยวชาญการผจญ พอตั้งโจราโจรี ยายายเอ้ยสองพี่น้อง และตั้งโจราโจรีสองพี่น้องคิดไม้ปองเปลี่ยนสร้าง ทางกุศล ปล้นคนรวยแจกใจพี่น้องเอ้ยคนจนประชาชนคนทุนน้อย น่าปล่อยร่มเย็น สวัสดีค่ะพี่ขุนสวัสดีค่ะพี่เสือดำ สวัสดีน้องเสือดาว น้องรักของพี่ วันนี้พี่เรียกเสือดาวตลอดถึงเสือนุ้ยเสือเนยเสือเท่งขึ้นมา ก็มีเรื่องข่าวดีที่จะบอกกันให้รับรู้ให้รับฟัง เอ๊ะวันนี้พี่เสือดำหน้าตายิ้มแย้มผิดปกติก็คงจะมีข่าวดีมาบอกพวกเราในซุ้มมือปืนทุกคนซุ้มโจรกันทั้งหมดใช่ไหม ใช่ นั่นก็คือหมายความว่าวันนี้พี่ได้นั่งสมาธิดูฤกษ์ผานาทีและจับยามสามตาดูแล้วตามฤกษ์พระยาพิชัยสงครามดูฤกษ์ผานาทีของดาวโจร วันนี้เรามีภารกิจสำคัญที่จะต้องออกปล้น ฮะ อุ้ยวันนี้ดีใจจังเลยเสือดาวได้ออกปล้นกับเสือดำอีกแล้วฮะ ใครบอกว่าการปล้นครั้งนี้พี่จะพาเสือดาวไปด้วยฮะทำไมล่ะ การออกปล้นครั้งไหนๆยังไงยังไงถ้ามีเสือดำจะต้องมีเสือดาวถ้ามีเสือดาวก็จะต้องมีเสือดำอยู่สถานที่นั้นด้วย พี่อย่าลืมสิพี่ก็ยิงปืนแม่นมันจับวางเสือดาวก็ยิงปืนแม่นอย่างกับจับวางเหมือนกันเราก็ฝีมือมันก็ไล่เลี่ยกันแหละพี่ ไอ้นั้นพี่เข้าใจ แต่เธออย่าลืมว่าการบุกปล้นในครั้งนี้เราจะบุกปล้นบ้านของขุนพลทรพีแห่งนครปัจฉิมนคร ฮะ ขุนพลทรพีเป็นคนที่มีอำนาจบาดใหญ่มากในนครปัจฉิมนครใช่ มันเป็นคนชั่วที่ทำนาบนหลังคนให้ประชาชนคนทุกคนมากู้หนี้ยืมสิน ใครไม่มีเงินพอที่จะส่งดอกเบี้ยที่มันเก็บสูงกว่าภาษีที่เขากำหนดสูงกว่าที่ธนาคารกำหนดกฎหมายเขากำหนด มันเก็บสูงมากประชาชนคนไม่มีทุนเงินอยู่แล้วไปกู้มันมา เอาเงินไปดอกเบี้ยไปจ่ายมันไม่ครบมันยึดที่นาจนเขาต้องกลายเป็นคนบ้าคนบอคนต้อง ออกจากสถานที่ที่เขาเคยอยู่ระหกระเหินไปเป็นขอทงขอทานตามในเมืองมันน่าสงสารมาก พี่เลยตัดสินใจจับปล้นบ้านไอ้ขุนพลทรพีไอ้คนชั่ว ไอ้คนเลวที่มันเป็นมะเร็งกัดกร่อนประเทศชาติของเราอยู่ พี่จะปล้นเอาเงินมาแจกจ่ายให้ประชาชนแล้วคืนโฉนดที่ดินทุกใบให้กับ คนในนครปัจฉิมนคร ก็ดีเสือดาวจะได้ไปด้วยเสือดาวจะยิงหัวมันเองเออไม่ได้ เธออย่าลืมว่าคนมีอำนาจบาตรใหญ่คนมีอิทธิพลมีศักดิ์มีศรีกลุ่มคนสีเทาเนี่ยมันย่อมที่จะมีมือปืนอยู่ด้วยอยู่แล้ว พี่กลัวว่าการบุกปล้นในครั้งนี้จะเกิดสิ่งไม่ดีไม่ร้ายกับเสือดาวถ้าเกิดเสือดาวเดินทางไปด้วยเนี่ยนะพี่จะต้องกังวลใจแล้วก็เป็นห่วงเสือดาวมากเพราะฉะนั้น ถือให้การทำงานมันราบรื่นและก็คล่องพี่ขอไปกับเสือนุ้ยเสือเนยเสือเท่งและก็บริวารสมุนอีกสักสามสิบ เสือดาวขอให้อยู่ที่ ซุ้มของเราและดูแลทำหน้าที่บริหารซุ้มของเราแทนพี่ด้วย โถ่เอ้ย เสือดาวก็มีฝีมือจะไปกลัวอะไรใครเล่า พี่ก็รู้ดีว่าน้องสาวของพี่ไม่เคยกลัวใครนั่นพี่เข้าใจ แต่ยังไงยังไงวันนี้ก็ไปไม่ได้ เสือนุ้ยเสือเนยเสือเท่งพร้อมหรือเปล่า ผมพร้อมกับพร้อมเสมอสำหรับน้องเสือดำว่าพลือผมได้หมดแต่การเราปล้นเร็วเอาเงินมาแจกจ่ายกับคนจนคนประชาชนคนที่ต้องการเงินทรัพย์สิน เราถือว่าเราทำความดีเราจัดตัวเองเป็นสัตว์เทีย ป้อมป้อมกับพร้อมกับเสื้อเนื้อไอเสื้อเนื้อกับกับพร้อมตอนนี้เตรียมปืนอ่าเอาปืนปืนสั้นมาสะพายแล้วถึงเอาปืนยาวมาแนบกันสมบูรณ์อ้าว ไอ้เสื้อไอ้เลยแกกว่าเปี้ย ปะนันนะเสื้อหนุ่ยปลอมไม้ เจ็ดผมเผื่อนเขาเจอหน้ากลัวเป้งจริงเหรอ เสื้อดำเสื้อดาว เสื้อเตงเสื้อลำเสื้อคุณนะประโยมนมือขวาของเสื้อดำ กูเหยียดผมจือเสื้อนู่มึงแน่ไม่เคยกลัวเดียวเอง ชื่ออะไรก็ว่าเสื้อนู่ นู่ไม่พอใจนุยไปกันเหยียดผม อ่าเนื้อเออเสื้อนู่นุยก็อีกกลัวเอง กูนึกนึกไม่ใช่ยากอีปลอน ใช่อ่ะปลอนดุกดีได้แล้วข้าวต้องขวดโยกกูแต่งเออ ใช่อ่ะนกเสื้อดำไม่แบ่งง่ายพุทธนี่กับกูแกตื้อว่าแกแบ่งเทได้ที่ทำหน้าที่บ่ได้ให้ทำกินกับครอบครัวแล้ว มันจัดเจ็บใจเพื่อนยิงกูเสียดข้างกรงนั้นเคยไม่เห็นคนเดียว แล้วมึงอยู่ไหนอ่ะกูไปยอบแต่ตอนเขายิงอยู่ข้างก็กำกำสาบตายอย่างไรกูเลยเพื่อนก็สู้มันยอบอยู่ เอาเป็นว่าพี่ขวากซุ้มโจรนี้ไว้กับเสือดาวด้วยแล้วอย่าไปไหนอย่าเปิดเผยตัวตนตัวเองว่าเราก็คือเสือดำเสือดาวตอนนี้ทางการกำลังล่าตัวของเราอยู่ ถึงว่าเราจะเป็นคนดีที่ปล้นคนรวยมาให้กับคนจนแต่ยังไงยังไงเราก็ทำตัวผิดกฎหมายของปัจฉิมนคร นะ คนเราทุกคนอยู่ภายใต้การปกครองในระบบประชาธิปไตยอย่างนั้นแล้วเราอยู่ใต้อำนาจของกฎหมายยังไงเราก็ผิดกฎหมาย แต่การผิดกฎหมายของเราให้เกิดคุณงามความดีต่อประเทศคงจะไม่เป็นไร ฝากด้วย แล้วพี่จะรีบกลับมาอย่าดื้ออย่าไม่ทำตามพี่สละเสือดาว ตามมาทางนี้เสือหนุ่ยเสือเนยเสือเท่งมาเลย ไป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  ไปแล้วครับผมผมควักควักนกบิลากี่ควายกันนะน้องเสือดาวค่ะพี่พี่พี่เหนื่อยครับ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  ไปยาวน้องเออ ได้ไม่ได้ก็ควักลูกเบาปีกันเนี่ยพอได้มันได้ขึ้นโรงเรียนมันไม้บงไม้เบียร์กันน้องอย่าเรียไปก่อนแล้วที่ค้างอยู่สองสามหมื่นแล้วครับพี่กะกลางต่อไปแล้วน้อง โอ้แล้วโอ้เสื้อดำนำหน้าบัดนี้พาหนุ่ยเตง เบาเบา ไม่เกรงไกล โง่เสื้อดำนำหน้าบัดนี้พาหนุ่ยเตงคนกันเองเดินทางมันอย่างไม่ อยู่ทางนี้เสื้อดาวนั่งลำบังนั่งสบาย จะปลาไส้ถึงสามใจที่ป่าไกลขยายมา โอ้คุณศึกสิงกับมีทอง ยายาเยยตั้งสองพราย โอ้คุณศึกสิงกับมีทองบัดนี้ตั้งสองพลายได้พากายตัดบุก พี่น้องเออมาตามริมนุกค้า มองเห็นทำมัมไพรพี่น้องเออไม่ไกลตาปักกายานิดน้อย แล้วค่อยๆเดินทาง โอ้แล้วข้อกราบกลานตานเจ้าคุณ พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยการุณรัก แล้วก็กราบกลานท่านเจ้าคุณพี่น้องการุณรักให้แบ่งผักสักครึ่งคืน กะตัวแบ่งชื่อนักหน้า แล้วจะขอเตือนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้พอท่านไกลมาคุ้มกายาพอตีหนึ่งหลวงเลยคว้าคว้า แล้วขอให้ญาติวงศาจงพินโย แล้วพอตีหนึ่งลวงเลยคว้าคว้า ขอให้ญาติวงศาจงปินโย พี่น้องครับ ผมทำการแสดงก็มาสามสี่ห้าชั่วโมงแล้วครับ ก็ก็ถือว่าพอสมควรครับพ่อแม่พี่น้อง เราแลหนังตะลุงปัจจุบันก็ให้มันเป็นการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมพี่น้องครับผมกับลูกในบ้านล้านพ่อแม่พี่น้องตรงนี้ทุกคน เดินทางกันแสดงกันมาไล่คืนคืนนี้เสียงเอกเสียงเอฟเสียงเองไปบางพี่น้องครับ เสียงก็คงจะไม่เหมือนเดิมที่พ่อแม่พี่น้องเคยได้ฟังว่าลูกแบงเออเสียงมันกาวโบงริงริงคืนนี้ก็จะพยายามเต็มที่ครับพี่น้องครับ ผิดพลาดประการหนึ่งประการใด ล้านใจคนนี้รับผิดไว้แต่เพียงผู้เดียว ถ้าเกิดมีคุณงามความดีอยู่บ้างก็มอบคุณงามความดีให้กับพี่หมังจาหมัง พี่พุทธ พี่วิมพี่วีตาพันผู้ใหญ่กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ติดต่อประชาสัมพันธ์ พ่อแม่พี่น้องที่มารับชมทุกผู้ทุกคนครับหวังว่าโอกาสมากกว่าไม่พ่อแม่พี่น้องคงให้โอกาสกับล้านบ่าวคนนี้มาทำการแสดงสถานถิ่นที่ตรงนี้เรื่องใกล้เคียงกันอีกพี่น้องครับ เดี๋ยวตามคำขอตามจดหมายครับ ที่เกี่ยงกันมาว่าก้อนเลิกเดี๋ยวก็เวียนคลอกสัก อาเพลง อ่าจากอ่ากับผมครับ ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดนายสักสามสี่ห้าเพลงนะครับนะ อ่าพอได้รำสนุกสนานกันล้านเบาคนนี้ก็ต้องก็ขอบพระคุณและก็กราบเทพเท้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนอยากอีเล่นเลยพี่น้องเออแต่ว่าตอนเดียวต้องเดินทางลงยะลาต่อเจ้ามีภารกิจแต่ทางด้านปัตตานีแล้วครับพี่น้อง สำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับทุกคนขอบคุณมากครับ ฮะ เพลงอะไรก็ได้ อ่ารำเดี๋ยวเรารำวงคนสักสองเพลงแล้วถึงกับสามขาสักช่องนะพี่น้องครับแล้วก็จบด้วยคำวนก็ลา